ถ้าจำได้ที่เจอต้นที่แรกอะต้นจะเป็นคนที่ชอบฝังเข็มมากเลยเดี๋ยวนี้ไม่ฝังเหรอฝังเข็มไหม
ฝังอยู่ครับผม
อ่าการฝังเข็มนี่ต้นจะ พิจารณายังไงว่าเฮ้ยถึงเวลาต้องฝังเข็มมันแล้ว
การฝังเข็มนะครับคือจะมีฝังอยู่สองรูปแบบคือฝังการลุกลามของโรครักษาการลุกลามของโรคกับฝังกระตุ้นภูมิ
อ่า
อืมครับ
ครับผมซึ่งฝังกระตุ้นภูมิเนี่ยผมจะทำในทุเรียนอาจอาจจะเป็นทุเรียนสาวส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้ว เพราะว่ามันจะมีการตอบสนองของเชื้อราแล้วก็มีความอ่อนแออย่างที่อาจารย์ลำแพนพูดอะเนาะ
อืมอืมอืม
ครับ
มันจะมีการตอบสนองของฮอร์โมนต่างๆครับอันนี้ก็จะแนะนำให้สำหรับทุเรียนที่มีผลผลิตแล้วแต่ว่าถ้าเป็นฝังสำหรับการรักษาโรคหรือยับยั้งความรุนแรงของโรค
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการรักษาอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ค่อยมีคนทำในความหมายเนี่ยผมหมายถึงว่าการรักษาเนี่ยมันต้องมีการเรียนรู้ทำความเข้าใจ ในปัจจุบันเนี่ยคนที่ทำตรงนี้ได้มีน้อย
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เคยลองทำแล้วก็จะไม่อยู่รักษาไม่หายแผลลุกลามต่อหรือบางคนใช้ผสมพวกสารเคมีเนี่ยไม่ถูกต้องทำให้มันโอเวอร์โดส
อืม
อันนี้เอามาเคสแรกก่อนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่จะทำกันอันนี้ต้นแนะนำใช้อะไร
สร้างภูมิคุ้มกันใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราชินๆนะครับก็จะเป็นตัวของโพลีอาฟอร์
Phosphonic acid
ใช่เป็นกรดชื่อสามัญเป็นกรด
อ่า
phosphonic acid
อ่า
อ่า phosphonic
อันนี้จะใช้หนึ่งส่วนกับน้ำกลั่นหนึ่งส่วน
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ
หลอด ใช่ครับผมหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
หลอดละยี่สิบซีซีในเรื่องของการฝังเนี่ยเราจะ วัดขนาดต้น
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหรือเส้นรอบวงคะ
เท่ากับกะอย่างนี้ครับอาจารย์
อ่า
คือในการฝังเนี่ยเราจะกะประมาณนะประมาณหนึ่งคืบมือ
อืม
หนึ่งคืบมือเราเลยต่อหนึ่งเข็ม
อ่าแนว ในแนวเส้นรอบวงในแนวไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะไปอย่างนี้
ใช่ครับใน ในแนวเส้นรอบวง ใช่ครับในแนวเส้นรอบวง
อ่า
ถ้าเป็นผมแนะนำนะที่คือถ้าจะให้แบบป้องกันป้องกันแบบโดยรอบ
อืม
คือประมาณหนึ่งคืบประมาณหนึ่งหนึ่งคืบต่อหนึ่งเข็ม
อ่า
จำนวนเข็มที่เราฝังจะขึ้นอยู่แล้วแต่ขนาดต้น
ประมาณหกเข็มได้
แล้วเขาต้องมีสังเกตกระดูกต้นอะไรอย่างงี้ไหม
อันนั้นเขาเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นบางคนเขาจะเรียกว่าสันราก
แนวราก
ก็ถ้าสังเกตมันมีข้อดีคือตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นนึกถึงไอ้นี่ครับพี่ยามนึกถึงฟองน้ำอ่านึกถึงฟองน้ำที่ว่ามันจะขยายมันจะขยายหรือว่ามันจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเนาะ
อืม อืม
เวลาเราอัดน้ำเข้าไปหรือเวลาเราจุ่มน้ำเนี่ยมันก็จะดูดซับได้ง่ายชาวสวนถึงนิยมฝังตรงบริเวณฟองน้ำหรือว่าสันรากเพราะว่ายามันจะหมดไว
จริง
อืม
แล้วมันจะเข้าไวใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่แบบไม่ใช่สันรากมันก็จะเข้าช้านิดนึง
จริงครับ ครับ
เข้าช้านิดนึงแต่ก็หมดไวเหมือนกันเพราะว่าในกรณีเนี้ยชาวสวนบางคนอ่ะอาจจะเข้าใจผิด เพราะบางทีอ่ะอย่างเราฝังเนี่ยเวลายาไม่หมดที่ว่าไม่ฝังกระดูกไม่ฝังสันรากงี้ไม่ฝังกระดูก แล้วยาไม่หมดไม่ใช่ครับบางทีระหว่างการเจาะเนี่ยเราเอาขี้เลื่อยออกไม่หมดก็ดีหรือเราใช้ตัวตอกเนี่ยตอกมิดไปก็ดี
อืมอืม
พอเวลาเราตอกปุ๊บมันเข้าไปเจอกับขี้เลื่อยข้างในที่เราออกไม่หมดครับแล้วมันก็อุดแล้วยามันก็ไม่เข้าแล้วมันก็ไม่หมดแล้วเราก็คิดไปเองว่าเราจะต้องฝังสันรากเสมอทุกปีเนี่ยถ้าผมแนะนำให้ฝังนี่ถ้าสมมุติสวนไหนฝังทุกปีจะไม่มีการฝังซ้ำที่เดิมจะต้องเวียนกันไปเพราะว่าถ้าลักษณะของการฝังแล้วหายครับพี่ยามนี่ถ้าฝังแล้วไม่มีการแทรกซ้อนคือ เนื้อไม้เนี่ยจะยุบไป
ครับ
เนื้อเนื้อไม้จะยุบไปแล้วจะมีเนื้อใหม่เข้ามาแทนบีบข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละปีเราจะไม่แนะนำให้ฝังซ้ำที่เดิมจะแนะนำให้เวียนตำแหน่งฝัง
แล้วคราวนี้ถ้าเรามาดูหลังจากการฝังเนี่ยการตอบสนองของต้นจะเป็นยังไงของของต้นของใบอ่ะ
ของต้นของใบนะครับก็คือใบเนี่ยเราจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเพราะว่าเราจะฝังช่วงหลังเก็บเกี่ยว แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงฟื้นต้นทำใบคือมันก็จะใบออกรอบปกตินะครับพี่ยามแต่ว่าหนึ่งเลยที่เราจะสังเกตเห็นก็คือรากเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นรากตัวเนี้ยมันจะช่วยกระตุ้นรากได้ค่อนข้างดีทำให้รากแข็งแกร่งแล้วก็มีปลายรากเนี่ยออกหาอาหารได้เยอะได้เยอะขึ้น
โอ้เราต้องดูรากเป็นสำคัญเลย
ใช่ครับผมอาจจะสังเกตได้ไม่ชัดครับแต่ว่ามันก็มีจุดสังเกตได้เพราะว่าตัว กรดฟอสฟอริก acid เนี่ยถ้ามันตีเป็นสูตรปุ๋ยมันก็จะเป็นศูนย์ สามสิบ ศูนย์ใช่ครับช่วยกระตุ้นรากช่วยกระตุ้นรากอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าฟอสฟอรัสทำหน้าที่ในการกระตุ้นการแตกรากอยู่แล้วในธาตุอาหารพืชเนาะ
ใช่ครับผม
นี่มาดูต้นนี้ครับอาจารย์ลำแพนนี่ ต้นนี้สภาพอันนี้ขอให้น้องต้นประเมินก่อนปีนี้น่าจะได้ลูกไหมก่อนนี้นะ
ในช่วงฤดูที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับถามว่าไว้ได้ไหมไว้ได้ครับเพราะตอนนี้เพิ่งจะถึงช่วงชุดใบที่สองถ้าชุดใบที่สามมีอย่างน้อยสองใบก็มีไว้ผลผลิตได้ แต่ถ้าเป็นผมเองผมจะไม่แนะนำให้เอาไว้
ใช่เพราะพี่มองนะใบมันเหลืองหมดเลยต้น
ใช่ครับเพราะว่าต้นนี้เราจะสังเกตได้ว่าอาการของโรคเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ล้อมรอบโคนต้นทั้งหมด
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนี่ที่น้องต้นเขาวิเคราะห์ว่าลองเราต้นคนต้นนี้มันเป็นยังไงนี่
หมุนสามร้อยหกสิบองศาไปคือเราดูจากข้างบนมันก็ใบข้างบนมันก็แสดงอาการ ทั้งต้นน่ะ
ครับ
พี่ยาม มันไม่เหมือนต้นเมื่อกี้นะ
ใช่ครับไม่เหมือนต้นเมื่อกี้
ต้นเมื่อกี้นี่อยู่ซีกหนึ่งเป็นอยู่ซีกหนึ่ง
ต้นเมื่อกี้นี่จะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นครับแต่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายังไม่ถึงกับรอบก็จริงแต่ว่า เราจะเห็นได้ว่าอาการของโรคเนี่ยได้กินหรือทำลายท่อลำเลียงเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วท่อลำเลียงที่เหลืออยู่เนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าที่ใบมันไม่สวยไม่เขียวเหมือนคนอื่นเนี่ยคือมันแค่พอเลี้ยงใบแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ถึงกับพอเลี้ยงต้น
อืม
หรือเลี้ยงลูก
ครับ
ต้องเว้นไปสักหน่อย
ทีนี้เนี่ยพอดีน้องต้นก็บอกว่าบางคนเนี่ยพอเราเห็นมองเห็นใบปุ๊บเนี่ย อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันขาดไนโตรเจนซึ่งความจริง มันก็ต้องขาดอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์ลำแพน
ใช่เพราะว่ามันดูดน้ำดูดธาตุอาหารไม่ได้
ครับ
คือระบบท่อลำเลียงมีปัญหาไงพี่ยามฉะนั้นท่อลำเลียงมีปัญหามันก็ทั้งท่อลำเลียงน้ำดูดน้ำดูดธาตุอาหารเคลื่อนย้ายจากรากขึ้นข้างบนไม่ได้เพราะธาตุอาหารก็เอาไปสร้างนู่นนี่นั่นถูกไหมคะแล้วส่วนหนึ่ง ท่อลำเลียงอาหารก็มีปัญหาเพราะนั้นการเคลื่อนย้ายน้ำตาลจากการสร้างอาหารของใบคือใบก็หนึ่งสุขภาพไม่ดีไม่เขียวเต็มที่เนาะการสร้างอาหารก็ได้น้อยแล้วก็ยังลำเลียงได้น้อยอีกเพราะนั้นมันก็แสดงอาการขาดธาตุได้
ก็ผมเคยลองใช้ปุ๋ยทางใบนะสูตรตัวหน้าสูงแล้วก็ใช้ตัวอะมิโนปรากฏว่ามันก็กระเตื้องไม่เท่าไหร่นะเทียบระหว่างต้นที่มันปกติกับต้นที่ป่วยนะต้นที่ป่วยอ่ะมันจะฟื้นแต่มันช้าต้นว่างั้นไหมเวลาเราเราดูหน้างานจริงๆทำไม
ใช่ครับ ใช่ครับมัน
ในความคิดต้นทำไมมันถึงฟื้นช้า
มันฟื้นแต่มันช้าครับอย่างนี้ครับพยายามคือเราต้องเข้าใจว่าเวลาเราขับรถท้องถนนหนทางนี่เป็นหลุมเป็นบ่อถนนพัง
ครับ
เราก็ต้องมีการซ่อมแซมใช้ระยะเวลาในการซ่อมแซมถึงจะวิ่งขับไปมาสะดวก
ครับ
อันนี้ลักษณะนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนกันครับคือท่อลำเลียงเนี่ยโดนทำลายท่อลำเลียงเสียหายเขาก็ต้องใช้เวลาซ่อมแซม
ครับ
อาจจะอยู่ที่สามเดือนหกเดือนเป็นต้นสมมุติต้นนี้อาจจะใช้เวลารักษาท่อลำเลียงเนี่ยหกเดือนเขาก็ต้องใช้เวลาในการสะสมอาหารอีกซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นปีถึงจะกลับมามีลูกได้สภาพนี้ก็คือปีนี้ก็คือไม่ไม่มีหวังไม่มีหวังในการที่จะเลี้ยงผลผลิต
น่าสนใจต้นบอกว่าใช้เวลาในการซ่อมแซมที่มันสึกหรอไปเนี่ยพวกถนนพวกอะไรเนี่ยหกเดือนน่ะ เราช่วยเหลืออะไรมันได้บ้างไหม
ระหว่างนั้นเหรอคะ
ในระหว่างเนี้ย
ในระหว่างนี้นะครับก็คืออาจจะเป็นเติมธาตุอาหารอ่อนๆระหว่างนี้ระบบรากเนี่ยก็คือยังมีระบบรากที่สามารถดูดซึมได้แค่ว่าท่อลำเลียงมีปัญหาไม่สามารถลำเลียงขึ้นสู่ยอดได้แค่นั้นเองระหว่างนี้เราก็ต้องเติมปุ๋ยฉีดยาปกตินะครับเพราะบางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าโอ้ยต้นมันโทรมไม่ต้องใส่ปุ๋ย รากมันกินไม่ได้ อ่ารากมันกินไม่ได้ต้นมันกินไม่ได้เนี่ยเราเข้าใจผิดว่าระบบรากเราต้องเข้าใจว่าระบบรากอ่ะมันยังทำงานปกติแต่แค่ระบบขนส่งมันมีปัญหาแค่นี้เองแต่เราก็ต้องให้ปุ๋ยปกติแต่ว่าอาจจะให้น้อยกว่าปกติสักครึ่งหนึ่งอาจจะเคยให้สักครึ่งกิโลก็ลดลงมาสักเหลือสองร้อยห้าสิบกรัมแต่ว่าให้กินมากแต่ให้กินน้อยลง
การลดน้ำอ่ะ
การลดน้ำก็คือลดปกติได้ครับเราต้องพยุงระบบรากไว้ระบบรากให้รักษาคงตัวปกติไว้เหมือนตอนที่ต้นยังสมบูรณ์อยู่
ครับตอนนี้เราก็จะเจอว่าบางกิ่งมันก็เริ่มแห้งตายเรามีวิธีการจัดการยังไงไหม
บางกิ่งแห้งตายครับพี่ยามเราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้แล้วแต่ผมจะแนะนำด้วยความสำคัญคือลักษณะกิ่งแห้งตายเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้อะมันมีโอกาสการแทรกซ้อนของเชื้อฟิวซาเรียมคือถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสลุกลามได้ของเชื้อฟิวซาเรียมเข้าบริเวณปลายกิ่งแล้วก็ลามเข้าไปตามท้องกิ่งตามท่อลำเลียงพวกนี้ครับผม
นี่ดูดู ครับ
พวกนี้ถ้าในกรณีเนี้ยผมจะแนะนำให้ตัดทิ้งให้ตัดพวกกิ่งแห้งทิ้งพวกนี้ผมจะไม่ให้เอาไว้
งั้นแสดงว่าเราก็ตัดอย่างนี้ได้ เพราะกิ่งนี้มันก็ยังมีใบอย่างนี้ไหมคะ
อย่างนี้ครับอาจารย์เท่าที่เคยตัดเนี่ยประสบการณ์เนี่ยถ้าสมมุติเนี่ยพอมันแห้งแห้งแห้งมาจนถึงระยะนี้ปั๊บถ้าเราตัดหน้านี้ปั๊บปรากฏว่าตรงเนื้อดีครับอาจารย์มันมีเชื้ออยู่แล้วแต่แค่ว่ามันยังไม่เกิดอาการเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตัดเราต้องตัดเข้าเนื้อดีเข้าไปอีกเลยเนื้อดีเข้าไปอีกอาจจะสักคืบนึงพี่ยามเราต้องตัดเผื่อเข้าไปอีกอาจจะสักเป็นคืบเลยอย่าเสียดายครับเพราะว่าถ้าโมจะเสียดายคือมันจะมีโอกาสลุกลามซ้ำซ้อนอีก
เหมือนตัดมะเร็งเหมือนตัด ครับ ครับเห็นชัดเจนเลยนะอาจารย์เนี่ยอือ
นี่ นี่ไหมฮะนี่เชื้อรานี่เหรอ
ครับ คราวนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากชวนอาจารย์แพงกับต้นคุยนะก็คือพี่ยามก็ดูหลายสวนก็เจอแบบนี้เกือบทุกสวนเลยนะ แล้วเจ้าของก็ยังก็คือตราบใดที่เขาเห็นใบอย่างนี้ออกมาเขาก็ยังเอ้ยยังพอมีความหวังต้นว่ามีความหวังไหม
มีครับผม
ครับ
ถ้าเราเห็นแขนงเนี่ยชาวสวนเนี่ยเราเห็นแขนงว่ามันมีใบอ่ะแขนงยังแตกปกติแล้วว่ามีความหวัง
ครับ
แต่ว่า ชาวสวนน่ะแทบไม่รู้แค่ไม่รู้จักการจัดการแค่นั้นเอง
แล้วต้นแนะนำยังไง
ในลักษณะนี้นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยแนะนำให้ตัดกิ่งแห้งตัดกิ่งแห้งทิ้งทั้งหมดตัดกิ่งแห้งทิ้งทั้งหมดแล้วพอช่วงจังหวะเราตัดเราตัดเข้าเนื้อดีปั๊บมันก็จะมีฟอร์มกิ่งฟอร์มยอดขึ้นมาใหม่มันก็จะเป็นทรงพุ่มมาใหม่เราค่อยเลี้ยงพุ่มใหม่แค่นี้เองครับพี่ยามเนี่ยคือที่ชาวสวนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ทำ
เพราะว่าที่พี่ไปลองทำก็มีเหมือนอย่างที่ต้นทำอ่ะคือให้ปุ๋ยสูตรเสมอหรือให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนอ่ะให้ไปประมาณที่ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ครับผม
ให้ไปที่ทางดินเนาะเพราะว่ารากเขาก็ยังพอจะมีชีวิตอยู่ มันยังไม่ถึงกับว่าต้นแห้งตายเลย
ใช่ครับผม
แต่ว่าปีนี้เจ้าผลผลิตอ่ะ ยาก
ยากครับผมต้องใช้เวลาฟื้นฟูครับ
ครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงการจัดการเพื่อรักษาต้นเมื่อกี้เราพูดถึงการป้องกันและโดยการที่ต้นใช้ตัว phosphonic acid คราวนี้การจัดการเพื่อรักษากรณีเนี้ยมันถึงเวลาที่ต้องรักษาไหมยังเนี่ยอย่างเงี้ยต้นต้องทำอะไรบ้าง
อันนี้นะครับต้นนี้ผมทำการรักษาไปแล้วครับพี่ยามการรักษาของผมเนี่ยต้นนี้ผมใช้โดยวิธีการฝังเข็มแต่ฝังเข็มเนี่ยของผมเนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้ครับพี่ยามการฝังเข็มเนี่ยอันนี้คือแบบความหมายที่ผมเข้าใจนะครับการฝังเข็มเนี่ยไม่ใช่การรักษาเพื่อให้เชื้อราหายขาดแต่แค่เป็นการกักขังกักขังหรือกักกันโรคเนี่ยให้อยู่ในขอบแผลให้อยู่ในบริเวณที่เขาปรากฏตัวแล้วไม่ให้ลุกลามมากกว่านี้แค่นั้นเองนี่คือความหมายของผมที่ผมเข้าใจจากที่ประสบการณ์ที่ผมทำมาจากตรงนี้เพราะเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมทำการรักษานี่คือจะเป็นจุดฝังเข็มอันนี้จุดฝังเข็มนะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ผ่านมาประมาณสักสองเดือนได้แล้วเชื้อจะหยุดอยู่แค่บริเวณที่เป็นรอยเข็มรอยเข็มแค่นั้นเองครับพี่ยามจะไม่มีการลุกลามเพิ่มแล้วจะไม่ขึ้นแล้วแต่ว่าภายในเปลือกเนี่ยถามว่ายังมีเชื้อไหมก็ยังมีอยู่ครับเราจะต้องมีการรักษาแบบบูรณะเรื่อยๆอาจจะเป็นใช้ยาเชื้อรามาพ่นมาทาหรือถ้าบางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีแบบการสับเปลือกไม้ทิ้ง
ครับ
อันนั้นก็คือเป็นที่นิยมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับพี่ยามมันมีการรักษาหลายแบบหลายแบบหลายวิธีจะเป็นการตัดเนื้อไม้ทิ้งเลยแล้วเราก็จะเห็นพอมันหายปุ๊บเราก็เห็นแต่แก่นหรือการรักษาแบบบูรณะเนาะก็เรียกง่ายๆคือการรักษาแบบบูรณะคือเพื่อรักษาเพื่อเอาเนื้อไม้ใหม่
ครับ
ไม่ให้เนื้อไม้ตายเหลือแต่แก่น ถ้าอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าเนื้อไม้เนี่ยมันยังค่อนข้างดีอยู่
อ่า
อืมอืมอืม
อ่าเนื้อไม้เนี่ยมันยังค่อนข้างดีอยู่
อืม
แต่เนี่ยมันจะเข้าขั้นการรักษาของบูรณะเริ่มยากแล้ว
ครับ
เพราะเนื้อไม้ตรงเนี้ยเริ่มตายหมดแล้วครับ
อืม
แต่พอเวลาเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าแผลเนี่ยไม่ลามนะครับพี่ยาม
ครับ
แผลเนี่ยเริ่มไม่ลามแล้วอยู่ที่อยู่ตัว
ไม่ลามขึ้นข้างบนเนาะ
อืม
ใช่ครับอยู่ตัว
อืมเขาก็
แต่พอเวลาเชื้อราหายปั๊บมันก็จะเกิดเนื้อรัดเนื้อรัด
ครับ
อืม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 
บริเวณรอบรอบรอบขอบแผล
มันก็จะปูดออกมาไงท่อลำเลียงอาหารมันก็เนาะปูดออกมา
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ยังมีเชื้อราอยู่พูดถึง
ยังมีเชื้อราอยู่ครับ
ต้องฝังซ้ำไหม
ไม่ต้องครับผมไม่ไม่มีความจำเป็นต้องฝังซ้ำ
ครับ
แต่ถ้าสำหรับคนมีเวลาสำหรับคนมีเวลาหรือชาวสวนที่รักษาให้หายขาดเนี่ยผมแนะนำใช้พวกกรดฟอสฟอริกเนี่ย ง่ายๆเลยครับกรดฟอสฟอริกเนี่ยพ่นทุก
พ่น
ทุกทุกสามวัน
ฟอกกี้ฟอกกี้ฟอกกี้
อืมอืม
ใช่ครับใส่ป๊อกกี้
อืมอืม
ครับ
พ่นทุกสามวันมันจะแห้ง
ครับ
อ๋อ
พ่นจนกว่าจะแห้งเราต้องดูแผลว่าพ่นจนกว่าจะแห้งเลยครับพี่ยามถ้าพ่นจนกว่าจะแห้งนี่คือแผลเนี่ยรับรองเลยหายสนิทแน่นอน
อืม
ครับเห็นต้นเอาไอ้ตัวขูดนิ้วแล้วจะถามหน่อยว่ารากเน่าโคนเน่าเนาะไอ้ตัวเนี้ยเราต้องมาสำรวจถึงโคนมันไหมถึงรากไหม
รากเลยเหรอ
จำเป็นไหม
จำเป็นครับผมแต่การสำรวจก็จะมีขอบเขตครับก็จะมีขอบเขตเราจะสำรวจอยู่แค่บริเวณแค่เสมอดินเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดอย่างนี้ครับพี่ยามถ้าเราแทงลงไปบริเวณใต้ดินเนี่ยมันจะมีตารากครับตารากหรือปมรากอ่อนๆเงี้ยมันจะเกิดการเสียหายได้เราจึงตามแผลอยู่แค่บริเวณนี้
เอาแค่นี้พอ
เอาแค่นี้พอครับ
บางคนเนี่ยเขาเปิดพวกนี้ยังไปต้นว่าจำเป็นไหม
อันนี้เป็นลักษณะของรากลอยหรือรากเน่ารากลอยหรือรากเน่าใต้ดินหรือโคนเน่าใต้ดินในกรณีแบบนั้นจะจำเป็นก็ต่อเมื่ออาจจะเน่าสักหนึ่งรากหนึ่งรากใหญ่อย่างนี้
อืม ครับเพราะฉะนั้นกรณีที่มันเป็นโรคอย่างเห็นชัดเจนเงี้ยต้นต้องมีการล้าง
ใช่ครับล้างล้างท่อ
ล้างท่อก่อนไหมสมมติต้นเนี้ยถามว่าแผนการที่ในการดำเนินการของต้นน่ะต้นทำอะไรมีล้างท่อก่อนไหม ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเท่าที่เห็นอาการมา
ใช่ครับผมอันนี้คือล้างท่อก่อนล้างท่อก่อนอันดับหนึ่งเพราะว่าเราจะปฏิบัติอยู่แล้วเนาะผมแนะนำให้ปฏิบัติตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวเลย
อืมอืม
เพราะจะช่วยได้เยอะจะช่วยลดความรุนแรงของโรค
ครับ
เพราะว่าเท่าที่ผมเคยไปทำมาเนี่ย บางส่วนเนี่ยอาจจะสังเกตแผลเนี่ยเข้าทำลายเข้าลุกลามในช่วงของมีผลผลิตแต่ว่าไม่ได้ลุกลามมากนักแต่จะมาลุกลามหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วจะลามมากเลยแป๊บเดียวไวมากเลย
สอดคล้องกับที่อาจารย์ว่าคืออาจารย์แพนบอกว่าเพราะว่ามันใช้อาหารไปหมดแล้ว รากก็อ่อนแอแล้วโรคก็เข้า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ต้นว่าคือถ้าเกิดนั่น หลังจากตัดลูกแล้วจัดการล้างล้างท่อ
ล้างท่อ
ล้างท่อครับล้างท่อ
ล้างท่อไปหนึ่ง
ล้างท่อลำเลียง
แล้วหลังจากนั้นเมื่อไหร่ที่ต้นจะมาเริ่มฝังเข็ม
ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าปกติพอหลังจากล้างท่อเนี่ยก็จะมีเริ่มการมาเริ่มฝังเข็มได้แล้วแต่ว่าในรอบการฝังเข็มจริงๆอ่ะถ้าสำหรับสวนที่แบบมีคนงานหรือว่ามีทักษะในการฝังเข็มในตัวเองเขาจะฝังสองรอบต่อปีครับพี่ยามคือหนึ่งเลยตอนช่วงลูกเท่าไข่ไก่ตอนช่วงลูกเท่าไข่ไก่เนี่ยมันจะส่งเสริมเราจะคุ้นๆไหมครับช่วงนั้นอะไรจะมาครับ ใบ
ลูกเท่าไข่ไก่นะ
ช่วงช่วงไข่ไก่นี่ชาวสวนจะกลัวเมื่อก่อนจะกลัวครับใบจะมา
ใบ อ่าใบ
เออ
อ่าเหตุผลที่เราฝังช่วงไข่ไก่คือมันส่งเสริมรากกระตุ้นในการล้างสารระดับหนึ่งอ่ากระตุ้นในการล้างสารระดับหนึ่งเพื่อกระตุ้นรากออกมาแล้วก็ส่งเสริมใบได้ด้วยอันนี้คือรอบที่หนึ่งที่เขาแนะนำฝังและรอบที่สองก็คือเป็นช่วงหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตครับผมในช่วงของการฟื้นต้นทำรากใช่แล้วก็ในช่วงของกระบวนการล้างท่อนะครับอันนี้ก็คือสองรอบอาจจะเป็นสองรอบต่อปีหรือว่าหนึ่งรอบต่อปีก็ได้หรือถ้าสวนไหนที่มีการจัดการดีๆนะครับพื้นที่เสมอไม่มีน้ำขังไม่มีสาเหตุของโรคเราไม่จำเป็นต้องฝังทุกปีก็ได้อาจจะฝังปีเว้นปีแต่ขึ้นอยู่กับการจัดการครับพี่ยามถ้าเราจัดการดีต้นไม้ก็ไม่ป่วย
หักเลี้ยงราก